เฮ้ยลุมเหรอเอาเลยเราชอบลุมมาเลยโอ้ยเราชอบมากๆเลยตอนนี้เรามีเพื่อนเล่นเราชอบอ่ะตัวที่ไม่เล่นกับเราเราก็เล่นกันที่เลยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยลุมเราหน่อยลุมเราหน่อยเราชอบเอาลุมสิ เร็วเอาโอ้ยเล่นแรงแล้วนะเริ่มกัดแรงแล้วนะโอ้กัดแรงเหมือนเห็บเลยเนี่ย เล่นแรงเหรอ มาสิ สักหน่อยละกัน ไม่จบใช่ไหม จะเล่นกับตัวนี้ไอ้ตัวน้ำตาลมันดื้อกันออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ออกมาทางนอกเถอะ ออกมาคุยกันดีๆไม่ทำอะไรหรอกออกมาไอ้ผู้ใดมาไต่หลังเราดิเว้ยว้าย เริ่มรำคาญแล้วพี่ข้าวเจ้าพี่ข้าวเจ้าพี่ข้าวเจ้ามานี่ พี่ข้าวเจ้าเรามาเล่นกับพี่ข้าวเจ้าดีกว่ามาเล่นกับพวกตัวเล็กดีกว่าสมน้ำหน้ามันขึ้นมาไม่ได้เล่นกับพี่ข้าวเจ้าดีกว่าพี่ข้าวเจ้าเรามาเล่นกันเองนะ อ้าวนี่มันต้องอย่างนี้ว่าสมน้ำสมเนื้อตัวใหญ่เท่ากัน มาสิ มาตัวเล็กตัวเล็กอย่ามายุ่งเขาเล่นตัวใหญ่กันอยู่ นี่สมน้ำสมเนื้อมันก็ต้องตัวใหญ่กันหน่อยตัวเท่ากันละโอ๊ยอย่าคาบนะทำไมเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กอย่าคาบหางโอ๊ยโอ๊ยมันชีวิตกันเหลือเกินเอาไป อย่ามายุ่งวุ่นวายได้ไหมจะเล่นกับพี่ข้าวเจ้าน่ะอุ้ย เศร้าสักทีเถอะเฮ้ยอย่ามากวนเฮ้ยเดี๋ยวจะมาโดนลุมเลยใช่ไหมช่วยด้วยโดนลุมมา ช่วยด้วยค่ะหนูโดนลุมนะ เดี๋ยวใจเย็นใส่เย็นก่อนนะคะใส่ไม่ทัน ใส่ไม่ทันแล้ว ทุกคนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นหนูไม่กระดุกกระดิกแล้วเดี๋ยวทุกคนใจเย็นค่อยคุยกัน ค่อยคุยกันค่อยคุยกันค่อยคุยกันทุกคนทุกตัวค่อยคุยกัน เดี๋ยวพักแป๊บนึงโอ้เล่นลมอย่างนี้หนูก็ไม่สู้นะ
มึงสู้ตีฮะมึงสู้ตีมึงเก่งตีฮะ มึงอีเก่งมาแต่ใจเดี๋ยวนี้
เอามาเลยมาเลยมาเลย
มึงเก่งตีฮะเจอพลังผัวเมียเนี่ยเป็นอย่างไรนี่เว้ยมันตัวแอบ
มาเลย
เอาไปเอาลงไป
เอา
มาดิจ่ายหมดนะมาดิ
เอาเสียมันนะยายตบมือตบมือเสียมันอ่ะเอ้ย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 เลยเอาคักเอาเอ้ยให้ขนมันร่วงเต็มไปเลย
เอาเข้าไปเอา
เอาเข้าไปเอาให้หมดเอาให้หมดเลยเออเอาให้หมดเลย
ยอมแล้วกูยอมแพ้แล้วสกปรกเอา
เออเอาไปเลยเออเออขับต้องหมักมือเอาเลยไม่ต้องเกรงใจเอาเลยเอาให้บ้านพังไปเลย
ดูอย่าหยุดนะ
สู้จะหยุดแล้ว
เอาเลยเอาที่สวยกูแล้วเออบัก
ชักจะไม่ไหวแล้ว
เขาคั่วไม่ไหวแล้วเขาสวย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยนะขอพักก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ไหวแล้วออกมาดิลูกเหรอ ออกมาดิขาบหางมันจะบาดกันนะออกมาดิ
คั่วเขาสวยก็ลุก
ออกมาดิมึงเก่งออกมาดิ นี่จังที่สอนหางมันอยู่ในบ้านที่ขาบหางมันออกมานี่หางมันบ่มีแต่หูคือเหม็นแต่ว่า โอ้ยมันบ่ล่างย่าอีนี่เดีย
ลูกกูเมียสู
โอ้เห ม็นนะ โอ้เบิดอารมณ์เหม็นอะไรอ่ะ เบิดอารมณ์เหลียงยอนไปดมของมึงละเหม็นอะไรอ่ะ ไม่เหม็นนะหนูก็ล้างแล้วนะ
แม่สวยบอกให้ลุกมาเล่น
ว่าทำไมต้องลุมมาพอก่อนได้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วพ่อไปไหนดอกมึงดื้อมึงมึนมึงก็ต้องเจอจริงล่ะ
ไป
กูรอมาแบ่ง แบ่งกูรอ
เขาสวยเอ้ยเขาควบมานี่
พอแล้วยายยายพอแล้ว
อีสวยยัง
ฟาดไม่จะฟาดจะบ้าเลยไหม
มาเล่น
จะฟาดมันยายนี่มันดื้อมันมึนตัว
เขา ขึ้น
ไปดิต่อยดิต่อยยกไหม ได้นะจ๊ะได้นะจ๊ะต่อยยกได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะเมื่อกี้พักเหนื่อยเฉยๆได้นะจ๊ะแบบนี้ต้องมันก็ยังได้นะจ๊ะ
ไปเอา
มาสิจ๊ะเฮ้ยมายุ่งพ่อตัวเล็กนิดเดียวอย่ามายุ่งไม่เล่นด้วยหรอกเสียศักดิ์ศรี
วันเนี่ยเอาเป่าอะไรฝุ่นก็ได้
โอ้บ่ไหวแล้วโอ้ยายบ่ไหวแล้วข่อยเมื่อย เมื่อยชีวิต
ลุกเลยย่าลุกเลย
บ่ไหว
โอ้เมื่อยก็กันเมื่อยชีวิตก็กันพักพักพักโอ้ยย่อมีฮานี่เว้ย ใช่ไหมมันดื้อมันมึนแบบนี้ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว อะไรวะ ทำไมเลิกง่ายจัง